Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoot.
ไอ้เฮีย YouTube เพิ่ง stream ติด
สบายใจขึ้นเยอะ
They think they can beat me? That's ridiculous.
เอ้ยแต่แอดว่าแอดวาวนี้ยิง ดี เอ็ม กู test ละ work อยู่
เออ มันมันยิงมันลั่นเร็ว เออมันเก่ง กูไม่ชอบเพราะนั้นเอง
เออ กูแค่ยิงคนไม่ตายเฉยเอ้ยมันก็ตายแหละ
กูอยากเล่น
อุ้ยไอ้ไอ้เอ้ยใครยิงกู
ไม่รู้อ่ะ อ๋อโล
ยิงกู ใช่เหรอ
เออ
ไอ้เชี่ยมึง
คน
เฮ้ย
คน
น็อก
ไอ้สัตว์คนไอ้เชี่ยที่ยิงกู ล้มสอง
อ่ะฮะ
เอออีกอีกตัวอยู่ข้างบนอีกตัวอยู่ข้างบน ทางขึ้นทางขึ้น
เสียงวิ่งอยู่นอก
กูคานตกเรือ
อยู่เหรอวะ
เอ็มเอ็มคานเข้ามาคานเข้ามากูจะชูบไอ้เชี่ยไปไหนแล้ว
ก็บอกเห็นไม่บอกว่าอยู่ข้างนอกไง เข้าอย่าง
เอ็ม cover ไว้
ว่า
มึงมึงก็อยู่เฉยๆเป็นคนตายอยู่นิ่งๆ
Let's have a little excitement.
เมื่อกี้แลเตอร์อยู่บนเว้ยแต่ว่ามันน่าจะโดดได้มันไปไหนไม่รู้
อ้าวฝั่งนั้นบอด เฮ้ย
รอนกรอนกไอ้เบิร์ดอะ
ว่ากูทีนกนะ
Silverwing in the air.
ข้างบนไม่มีข้างบนไม่มีใครเลยครับ
หลังไว้
ไม่รู้ว่ะกูยังสแกนไม่ได้
รอมึงก่อนรอ เอาไอเวนแล้วเปิดเซฟอะนะเดี๋ยวโดนนะ
<laughs>
Who's unlucky enough to be nearby?
ศูนย์ เอ่อ
กลาง
ศูนย์
ไม่น่าเชื่อไอ้เบิร์ดเลยเฮีย
ศูนย์
พี่พี่เบิร์ดบอก บอดไอ้สัสเป็นไงละมึง ได้ ได้อะไรไปเอ็ม
ฮะ อะไร
ในเนี่ย ในเซฟอะ
มีรอบนึง
เอ่อ ได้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 เขาเรียกอะไรวะ
ทิ้งแล้วมั้ง
มงกุฎ
ก็เผื่อ อ๋อ เดี๋ยวนี้มึงขโมยของกูของแพงกูเนี่ย
หรือว่าตัวตายตัวแทนแล้วกู
ระวังโดนแม่งฉกนะ
อืมกูกลัวอยู่เนี่ย
All units, airdrops have been deployed all around the map.
ไม่กล้าไม่กล้าแบบดูอะไรดีๆเยอะเลยเอ็มหลอน
Proceed to search for items needed for the operation.
อะไรดีวะ
อยากรู้ไปดูเองไอ้เหี้ยไม่ว่างหลอนอยู่
แอดมินยิงกัน
มันยิงกูจากตรงไหนวะ
ข้างล่างใต้พื้นเอาออกพร้อมกันจะได้ไม่โดนยิง
เกมมีคนหลอนวะ
ฟ้ามันอยู่ในห้องสัตว์โดนไปแล้วทีนึงฟาดเคาะเนี่ย
เอาเกาะไปเปลี่ยนได้นะเกาะนี้ใช้ได้อยู่นะสามสี่
โอ้โหกูเข้าหัวนัดเดียวเลย เอ เค ด้วยนะ เอ เค ป่าวะไม่ใช่ปืนอะไรวะ
ไม่รู้กูไม่โดนยิง
ไม่พวกมึงรู้กันนะมึงบอกมึงปืนอะไรอ่ะ
กูไม่รู้กูมีอาร์ค คนที่กูยิงมันถืออาร์ค
กูแอชวอล
เฮ้ยขอกระสุนไม่ได้ป่ะแลกกับกระสุน เอ็ม โฟร์ เอ้ยไม่ได้ว่ะกระสุนทองไม่คุ้มเลย จำมาจำไม่เอา กูจะจำไว้เผื่อกูขอกระสุนมึงเอ็ม
พร้อม
ก็ไปของเรา นำเลยหนุ่ม
แล้วพร้อมเราไม่นกก่อนวะ
ก็รู้กันอยู่เอ็ม
โอ้ย ตายเหรอวะ
มันน่าจะวิ่งอ่ะ
ไม่บอก
อ๋อเออกูจะพูดถึงข้อเสียปืนแอดวาวต่อเอ็มไอเฮียลำกล้องที่กูใส่อะ เสียงยิงแม่งเฮี้ยมากแบบแม่งยิงแม่งเหมือนยิงเป็นชุดอะแต่แบบยิงต่อเนื่องอะ ทีละสามนัดอะแต่กดค้างเว้ย คือมันจะออกเป็นชุดแบบปรึดปรึดปรึดเว้ย
Who's the lucky winner?
แล้วแบบกระสุนแม่งไม่ต่อเนื่องถึงตายบางทีอะ
กูไม่ชอบลักษณะการยิงมัน แบบเขาเรียกอะไรลักษณะแรงดีดมันอะ
มันเฉพาะทาง หรอ โอเคอยู่มันไม่ได้แย่อะไร บอทอเลิร์ชิบหาย แม่งแม่งเป็นปืนที่กูชอบมากเลยนะไม่ ไม่สะบัดขึ้นบนเนี่ยกูไม่จำเป็นต้องดึงลง โต๊ะคอมกูมีน้อยเอ็ม
ไม่เห็นคนเลยนะ
ดีละ
หน้ากูมีเสียง
บอทตัวหนึ่งเดินผ่านไป
บอทหนึ่งตัวเดินผ่านไปบอทสองตัวเดินผ่านไป
แล้วบอทตัวไหนยิงไอ้เบิร์ตตาย
ยิงซวยโทษทีวิมีตีน ทีมมา
กี่นาที
เจ็ดนาทีที่แล้ว
กดเลย
เฮียแม่งคำรามอีก
ใต้ดิน
โอ้
มี
ใช่ไหม
ใต้ดิน
เออใช่ใต้ดิน
โอ้
ทางขึ้นนะระวังระวังมันขึ้นกลับมานะ
เป็นลูน่า
มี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 คนหนึ่งมีคนหนึ่งอยู่กำลังจะลงใต้ดินเลย มองมองตรงเจอเลยเอฟมองตรงเจอเลยโดนด้วยโดน
กูเห็น
skill ด้วย
โอ้ยอย่าบังกระสุน
ไอ้ ยิง
เห็นละ ว้ายิงไม่โดน
น็อก
สวยสวยสวย
อ่า
ขึ้นมา
เออล็อกเลย